อย่าให้พี่คิดเยอะดิ มันซอยยังไงไหนไหนดูท่าซอยของเราหน่อยอะกล้องมันรับหน่อยครับ น่าจะคนละซอยแหละของพี่มันจะซอยถี่หน่อยอ่ะเดี๋ยวพี่เอามือจับให้อ่า
มาซอยด้วยกันก็ได้ค่ะ
จริงเหรออย่างนี้เลยนะ <laughs> ของนี้ไม่เอาแล้วกูเอาจริงเลยของนี้
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับพบกับผมฮะปังปอนฮะกับรายการเด็ดในครัวครับผมเออรายการนี้ฮะเราจะมีแขกรับเชิญเป็นสาวสวยนั่นเองฮะซึ่งผมอ่ะจะพามาทำอาหารเมนูเด็ด แล้วก็จะมีวัตถุดิบฮะที่เป็นแบบว่าแบบไฮไลท์เลยที่จะไม่บอกเขาในแต่ละครั้งเนี่ยในแต่ละ อี พี เนี่ยแล้ววันนี้ฮะ อี พี หนึ่งของเราแขกรับเชิญเป็นสาวสวยร่างเล็กแถมหน้าอกบึ้มๆอีกนะฮะสุดเซ็กซี่และน่ารักมากๆฮะน้องไข่เจียวฮะแล้วตอนนี้ฮะผมได้นัดน้องไข่เจียวนะฮะเราไปรับน้องกันเลยดีกว่านะครับไป
ค่ะ
อ่าขึ้นรถก่อน
ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้ฮะรับน้องไข่เจียวขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่าแนะนำตัวหน่อยเราชื่ออะไรยังไงอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไข่เจียวค่ะ
ไข่เจียวเซ็กซี่มากพี่ไม่เคยเจอเรามาก่อนสัดส่วนเราเท่าไหร่ฮะตอนนี้
อกสามสิบเอวยี่สิบเอ็ดมัน
ส่วนสูงฮะดูเราเป็นคนตัวเล็กนะเมื่อกี้เจอ
ส่วนสูงเหรอคะร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้าเป็นคนแบบว่าถ้าคนหน้าตาดีเนี่ยส่วนสูงแบบนี้จะเรียกว่าน่ารักนะฮะตัวเล็กน่ารักเออใครถ้าถ้าขี้กิเลสเนี่ยจะเรียกว่าตัวเตี้ย
แล้วถ้า แล้ว
<laughs> อ่ะไข่เจียวฮะวันนี้เนี่ยมารายการเด็ดในครัวก่อนเดี๋ยวเราจะเราจะไปพูดอาหารเนี่ยมาทำความรู้จักกับน้องไข่เจียวกันดีกว่าตอนนี้โสดไหม
หัวใจยังว่างค่ะ
เอ้ยโสดสนิทเลยเหรอ
ไม่มีใครจับจองใช่ค่ะ
จริงเหรอไม่มีคนเข้ามาเลยเหรอ
มีแต่ว่าไม่ได้เปิดรับใครดีกว่า รักใครแล้วจมนานอะ
โสดมานานกี่ปีแล้วฮะ
เกือบสองปีละปีครึ่งกว่า
เอาเอาสเปคดีกว่าถ้าอย่างเงี้ย
ถ้าแบบเอาชอบแบบชอบทั่วไปก็คือชอบคนหล่อชอบหนุ่มตีอะไรแบบเนี้ยขอมีซิกแพคแบบใช่ค่ะ
อ่าอ่า ต้องมีซิกแพคด้วยเออ
มันบ่งบอกถึงการแบบดูแลตัวเองการมีวินัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม พูดถึงเรื่องความรักไปแล้วเอาเรื่องแบบว่าความรักมันต้องคู่กับเรื่องเรื่องเซ็ก
ค่ะ อ่า
เออสำหรับเราเนี่ยจัดจ้านไหม
<laughs> คิดว่าเด็ดพอตัวค่ะใบไม้ที่บ้านไม่เหลือใบสักใบเลย
จริงเหรอ
เพราะเด็ด
<laughs> เด็ดเกลี้ยงหมดอ่ะถ้าเต็มสิบอ่ะเต็มสิบไข่เจียว
<laughs> ต้องลอง
ให้พี่ลองได้เหรอ ในรถพี่ก็จัดมาแล้วนะ <laughs> ส่วนมากเนี่ยเราจะเป็นคนแบบคอยคุมเกมไหมหรือว่าจะให้แบบตามน้ำตามผู้ชาย
ต้องเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ
สลับกัน
ใช่มาก
ขนาดละเราอะขนาดขนาด
จริงๆ หนูรู้สึกว่ามันไม่สำคัญเท่าลีลาจากแบบข้างในดีกว่าว่าแบบเฮ้ยเขาต้องการ
อ๋อ มี feeling เออเออเออ
เราจ ริงๆอย่างเงี้ย
แล้วไข่เจียวทำอาหารเนี่ยเป็นไหม
เป็นค่ะแต่ว่าทำไม่อร่อย
ทำเป็น ทำได้ทุกเมนูไหมทำได้ทุกเมนู
<laughs> ถ้าดู YouTube ก็ได้ค่ะ
ก็ได้อยู่แต่รสชาติ
ใช่ ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ต้องให้คนอื่นเขาตัดสินแหละ
<laughs> ก็ไปลุ้นกันนะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมเนี่ยจะเป็นนักชิม
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวจะมาวิจารณ์เรื่องอาหารของเราแล้วกันเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเมนูอาหารของไข่เจียววันนี้เนี่ยจะเป็นเมนูอะไรแล้วก็อร่อยแค่ไหนนะครับไปครัวกันเลยดีกว่าไปครับไป มาแล้วฮะตอนนี้เราสองคนก็อยู่กันในครัวแต่ว่าก่อนจะทำอาหารเนี่ยพี่รู้สึกว่าไข่เจียวเนี่ยนี่ชุดมันดูเซ็กซี่น่ารักไปหน่อยมันไม่เหมาะการทำอาหารเลยเดี๋ยวพี่เตรียมชุดไว้ตรงนู้นเนี่ยให้ไข่เจียวนะครับไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันอ่ะไป เปลี่ยนชุดเรียบร้อย
น่ารักมากเลยอะ
ตอนน้องไข่เจียวเนี่ยเปลี่ยนชุดเราได้แอบถ่ายไว้นิดนึงแต่ว่าตัวเต็มของเราเนี่ยมันออกอากาศไม่ได้ผมเลยต้องแบบตัดจบแค่นี้ก่อนใครที่อยากดูตัวเต็มนะฮะไปดูได้ที่ ไลน์ แอดของเราอ่ะเรามาทำอาหารกันดีกว่าไข่เจียวฮะและอย่างที่บอกไปตอนอยู่บนรถว่าเรามีวัตถุดิบพิเศษไฮไลท์ฮะนี่เลย
มันคือ
หนึ่งสองแทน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 
อะไรอ่ะ
ไม่รู้จักเลย
มันคืออะไรอ่ะ
ปลาหมอคางดำฮะนี่คางดำวันนี้นะฮะรับรองว่าจะให้
โอ้โห
ไข่เจียวรังสรรค์เมนูเลยวัตถุดิบของเรามีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเป็นผู้ช่วยกุ๊กเองนะครับ
เอางี้ไหมลองทำเป็นยำยำ
จัมโบ้ สปอนเซอร์ ยำยำอ่าเป็นยำ
ยำปลาหมอคางดำทอดกรอบ
อ่าได้ได้ได้เราทำเป็นนะทานได้นะ
เออ ไม่ชัวร์ค่ะ
ทานได้นะ
ทำได้แต่อร่อยเปล่าไม่รู้นะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เป็นผู้ช่วยมันต้องไปแบบว่าปลาของเรามันต้องไปขอดเกล็ด ใช่ไหมแล้วก็คว้านไส้มันออกแล้วตัดหัวแต่ว่าทางทีมงานเนี่ยได้ทำแบบว่าสำเร็จมาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาตัวนู้นมาเลยดีกว่ามันจะได้แบบย่นเวลาในการทำไปอ่า
ค่ะ เย้ ถูกต้องพูดถูกที่สุด
<laughs>
<laughs> อย่างแรกเราก็จะทอดกันใช่ไหมเราก็
ทอด
ตั้งกระทะแล้วก็เตรียมน้ำมันทิ้งไว้ก่อนเนาะ
ปกติทำบ่อยแค่ไหนอ่ะ
ทำบ่อยอยู่ค่ะแต่ว่าไม่มีคนทาน
เดี๋ยวพี่ไปทานให้ทุกวันเลยนะ
ทานข้าวเหรอคะ
ทานทานเราด้วยได้ไหม อ่ะต่อไปคือเราบอกหั่นผักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผักอะไรครับ
ก็ปอกมะม่วงก่อน
ปอกมะม่วง อ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยปอก
ได้ค่ะปอกมะม่วงแล้วก็เอาอย่างนี้ไหมบีบมะนาว
ทำอาหารไม่ค่อยเป็นนะทำเป็นอย่างเดียวคือไข่เจียว
อ๋อ
อะไรอะไรก็ไข่เจียวตลอดเลยผม
อร่อยไหมอะ
อร่อยที่สุด <laughs> อันนี้เสร็จแล้วครับปอกมะม่วงเรียบร้อยอ่ะ
พี่ปอนคะให้
จ๋า ให้อะไรอ่ะ
หอม
หอมเหรอหอมนี้ไม่เอาแล้วกูเอาจริงเลยหอมนี้อยากรู้เลยอยากรู้เลยไปดูในไลน์แอดของเราแล้วกันเมื่อกี้ว่าผมทำอะไรน้องเขาในไลน์แอดของเราฮะบอกแล้วอย่านะอย่าเล่นกับเสือเข้าใจเปล่า
เรื่องจริงด้วย
อ่ะต่อ
ต่อไปก็คือซอย
โชว์เลยซอยอะไรซอยอะไร
ซอยตะไคร้
อ๋ออย่าให้พี่คิดเยอะดิมันซอยยังไงไหนไหนดูท่าซอยของเราหน่อยอ่ะ
อุ้ยไม่ใช่อันนี้มีหั่นขนมปังเนี่ยหนูว่าหนูตื่นเต้น
แล้วพี่ต้องซอยด้วยไหม
มาซอยด้วยกันก็ได้ค่ะ
จริงเหรออย่างนี้เลยนะ เอาโทษโทษโทษ
ไม่ซอยซอยเหมือนกันเลยนะ
เมื่อกี้จังหวะเราซอยอยู่เนี่ยมันแบบเออให้มันกล้องมันรับหน่อยครับน่าจะคนละซอยแหละของพี่มันจะซอยถี่หน่อยของเรามันไม่ค่อยถี่ไงตรงเนี้ย
อ๋อ เหรอคะ อ่ะหนู
ต้องกดด้วยใช่ไหม
หนูไม่ซอยแล้วให้พี่ปอยซอย
ได้เหรอไหนซอยไปซอยไปหนู
ให้พี่ซอยดีกว่า
จริงเหรอ
เดี๋ยวนะซอยไหนนะ
เอาผิดโทษโทษคิดดีไม่ได้เลยเมื่อกี้โอ้ยมันแบบมันมันมันได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไหนลองเรียกท่านพี่ท่านพี่อย่างเงี้ย
ค่ะ ท่านพี่
ได้เลยปะ
ท่านพี่ค่ะ
อ่ะซอยก่อนซอยก่อน
เรามาซอยต่อกันให้เสร็จไหมคะ
อ่า อ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยซอยก็ได้
ซอยให้เสร็จเสร็จเลยนะ
อืมนี่มันต้องอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวพี่เอามือจับให้อ่าหั่นไปเลยปั๊บ
หั่นนิ้วได้ไหมคะ
ปั๊บ ปั๊บ
ซอยให้เสร็จเลยนะ
ซอยให้เสร็จนะอ่ะ
อ่ะพอน้ำมันร้อนแล้วเราอยากรู้แล้วเอาจุ่มดู
เอาดิมาดิ สัมผัสว่ามันป๊อปแปะยังใช่ไหมต้องใช้นี้ใช่ไหม โอ๊ยตกใจเฮ้ยเฮ้ย
รู้เลยว่า
ขอโทษขอโทษ
รู้เลยว่าไม่ทำกับข้าวพอเอาปลาลงปุ๊บเตรียมวิ่งเลยนะคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้อ่ะ
เพราะว่า กระเด็นแน่นอนค่อยๆลงไป
อ๋อ
นี่เอาลงไปแล้วค่ะเอกของเรา
ปลาหมอคางดำ
อ๋อปลาหมอคางดำถ้าคางอย่างอื่นก็ จะเสียวกว่าหรือเปล่าคะ
ไหนคางยังไงอ่ะ
ทำ
อู้อ้ออู้อ้ออย่างเงี้ย
ได้แบบโอ้พี่จ๋า
เราต้องอะไรอีกไหมหรือว่าอันนี้ไว้ที่หลังหมดเลยนี่คือ
ก็ เราเตรียมวัตถุดิบที่จะใส่ไว้ประมาณนี้แล้วนะคะ
ครับ
ก็ที่เหลือก็จะมีอันนี้เราหั่นประมาณสองนิ้วก็ได้ค่ะ
แล้วแต่เราเลยจ้ะพี่ว่าไม่รู้หกอ่ะมันนมเราหกหมดแล้วมั้ง
หกนิ้ว ระหว่างรอปลาหมอสุกทำความสะอาดไปด้วย
เออดีดีดีต่างกันเลยนะคุณผู้ชม
เราต้องทำความสะอาดไปด้วย
เขาจะทำความสะอาดแล้วดูกูทำเลย อะไรวะเนี่ยตรงเนี้ย เอ้ยมันติดกระทะเปล่าวะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรากลับครั้งเดียวมันจะได้ไม่เละเพราะว่าดูทรงแล้วเละแน่ๆก็
อ๋อไม่เป็นไรใช่ไหมอ๋อ อ๋อ น่าจะเด็กที่เหมือนทำเละเลย
พยายามทำอันนี้ให้มันละลายก่อน ได้แล้ว
อ่ะอันนี้คือน้ำปรุงรสเรียบร้อยแล้วก็คือแค่นี้เลย
ก็ ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ
เสร็จแล้วก็จะใส่เครื่องละ
ถั่ว
ถั่ว
หนึ่ง อะไรเนี่ยอะไรนะเมื่อกี้ใส่ไปยังอ่ะ
น้ำปลาค่ะ ใส่ไปแล้วค่ะ
อ๋อใส่ไปแล้วเหรอแต่เมื่อกี้ชิมแล้วคือผ่านใช่ไหม
ลองชิมก็ได้
รสชาติไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไปชิมทีเดียวตอนสำเร็จเลยไงเราจะได้ตัดเกรดถูกใช่ไหม
แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะคะตะไคร้ยักษ์
ตะไคร้ใช่ตะไคร้ยักษ์
ตะไคร้หอม
พริก
พริก
นะ
อ่าแล้วก็จะเป็น อันนี้เราใส่ประมาณนี้
เมนูนี้ทำครั้งแรกเลยไหมอะไข่เจียวเอเอไอยำปลาเนี่ย
เมนูนี้ทำครั้งแรกค่ะ ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะอันเนี้ยวางเนี่ยเลยเหรอ
อ่าค่ะได้ค่ะ
อ่าอ่า
แล้วก็ซับน้ำมันเพราะว่าเขาดูแบบอมน้ำมันมากเลยเนื่องจากตอนที่เราทอดน้ำมันมันยังไม่ร้อนพอ
อ่าอ่า ครับ
ก็จะซับน้ำมัน ประมาณนึง แล้วทีนี้เราจะทำการแกะเนื้อปลาเดี๋ยวเราจะมาหั่นให้มันพอดีคำสักสามส่วน เพื่อให้มันแบบสวยงามขึ้นเนาะ
อืม ครับ แต่ว่าพี่บอกไปนะตัดเกรดของพี่เนี่ยต้องมีการให้คะแนนในการตกแต่งเมนูให้มันแบบมีความสวยงามด้วย
เย้ ว้าว เต็มกี่คะแนนคะ
เต็มสิบสวยครับ
อ้าวมีให้คะแนนด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ความสวยงามของการจัดวาง
ของ อ๋อ
ของอาหาร แต่ถ้าของเราอ่ะเต็มสิบอยู่แล้วครับ
เสร็จแล้วเราก็จะคลุกค่ะ คลุกแบบเบาๆพอ
คลุกเบาๆ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมาจัดจานกัน
อืม อืม
ชอบจัดไหมคะ จานอะ
จานไม่ค่อยจัดจัดคนเท่าไหร่นะ
ไปไม่ถูกเลยแฮะ
<laughs> เสร็จแล้ว
ยำปลาหมอคางดำอร่อยหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ยำปลาหมอคางดำทอดกรอบหน้าตาโอเคเหลือรสชาติแล้วคุณผู้ชมนะ
แต่ว่าไอ้ตะไคร้ที่มันใหญ่ๆไม่ใช่หนูนะ
พี่ชอบอะไรใหญ่ๆไง อ่ะเดี๋ยวขอชิมก่อนเลยแล้วกัน
หนูรู้สึกว่ามันค่อนข้างน้อยแล้วก็เละเขาถึงไม่นิยมทานกันใช่ไหม
อืมจริงจริงจริงเฮ้ย
จริงๆคือหนูคิดว่าถ้าจะแก้ปัญหาตรงนี้น่าจะต้องแล่เอาแต่เนื้อก่อน
อืมตั้งแต่แรก
ไปทอด ใช่
เฮ้ยอร่อย
ขอลองชิมบ้าง ขอชิมกับยา
เฮ้ยเราทำขายได้เลยนะเนี่ย
โอ้โหฉีดยาฉีดยามากฉีดยาฉีดยาสุดๆเลย
ปากเราก็กว้างนะกินแค่นี้เหรอ เออ
อืม
ใช้ได้
กลัวไม่อร่อย
ใช้ได้แต่ใช้ได้จริงเฮ้ย
ไม่อร่อยใส่ผงชูรสเยอะ
เฮ้ยสิบเต็มสิบเลยนะจริงๆเฮ้ยทานได้อร่อย
ฉีดอวยมากอวยสุดๆเลย
เอ้ยจริงๆจริงจริงๆจริงๆทานได้ทานได้ไม่ไม่ขี้เหร่เลยอ่ะวันนี้เต็มอิ่มมากๆได้ทำความรู้จักกับน้องไข่เจียวแบบโหได้รู้จักกันแบบลึกซึ้งมากๆนะใครที่อยากรู้จักไข่เจียวเต็มๆติดตามเราได้ทางไหนได้บ้าง
ก็ติดตามได้ทาง Instagram ค่ะก็จะเป็นแบบลงไลฟ์สไตล์ทำนู่นทำนี่
ครับ อืม
ไข่เจียว underscore R I N ค่ะ
อาร์ ไอ เอ็น นะครับอ่ะไปติดตามได้หรือติดติดต่องานก็ inbox อะไรไปได้หมดเลยตรงนั้นนะครับผมสำหรับวันนี้นะใครที่อยากเห็นตอนน้องเนี่ยได้เปลี่ยนชุดนะฮะเป็นคลิปเต็มนะฮะเพราะว่าถ้ามาเอา
ใช่ค่ะ
on air มันจะปลิวนะฮะไปดูได้ใน ไลน์ แอดของเราฮะวันนี้ขอบคุณน้องไข่เจียวมากเลยคร
ขอบัคุณค่ะ
บ อ่ะก่อนจากกันไปฮะไข่เจียวอ้อนนิดนึงอ้อนคุณผู้ชมหน่อย
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ รายการเด็ดในครัวครั้งหน้าจะมีสาวๆคนไหนมา ก็ มาลองติดตามกันนะ subscribe ด้วยนะคะ
อ่ารับรองครับสวยไม่แพ้น้องไข่เจียวแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ